สวัสดีครับ ผมนายก่อเกียรติ เหล่ากอนะครับ วันนี้จะ มา ทำคลิปเกี่ยวกับ วิชาฝึกงานนะครับ ว่าแต่ละวันเราทำอะไรบ้าง โดยผมมีอาชีพก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ โดยหลักๆครับตอนเช้ามาเราก็จะ เข้ามาที่คอมพิวเตอร์นะครับเนาะ เพื่อมาดูออเดอร์ งานของเรานะครับ โดยต้องแจ้งไปก่อนว่าอาชีพผมก็คือ เป็นเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์นะครับ ตอนเช้ามาเราต้องเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อมาเช็ค ออเดอร์สินค้าที่เข้ามาครับ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ มาจาก แพลตฟอร์มตรงไหนบ้างนะครับ เมื่อเราได้ปริ้นออเดอร์ออกมาแล้วครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับออเดอร์พวกนี้ จะเป็น อ่าออเดอร์เกี่ยวกับงานไม้สักนะครับ จะมีทั้งการทำสีและไม่ทำสีนะครับ โดยเราจะ มาคัดแยกสินค้าที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ เพื่อ ดูว่าออเดอร์ไหนทำสีก็จะจัดของไปทำสีนะครับ ส่วนอันไหนไม่ทำสีเราก็จะ นำออเดอร์ตรงนี้มอบให้กับ คนแพ็คสินค้านะครับ ให้เขาจัดทำออเดอร์ ตามแต่ละวันนะครับที่เข้ามานะครับ ด้วย หลักๆการทำงานครับ อุปกรณ์ในการใช้ทุกวันนี้ก็จะเป็นพวกคอมพิวเตอร์ พวกอุปกรณ์แพ็คสินค้านะครับ แล้วก็เทปนะครับ มีพวกกันกระแทก bubble นะครับ แล้วอาจจะมีกระดาษลังนะครับ เมื่อ ในแต่ละวันนี้นะครับน้องก็จะมีรถเข้ามารับสินค้าที่บ้าน ทั้งมีเข้ามารับเองแล้วก็เราไปส่งให้นะครับ โดยจะมีพี่คนหนึ่งนะครับ พี่คนหนึ่งก็จะอ่า จะเป็นคนที่นำของไปส่งให้ ที่บริษัท ขนส่งนะครับ แล้วก็อีกในที่หนึ่งเขาจะเป็นคนทำสีนะครับ ครับผมนี่คือการห่อนะครับผม ในแต่ละวันออเดอร์จะเยอะมากนะครับ ออเดอร์จะเยอะมากแล้วก็ ตอนเย็นเมื่อเสร็จงานนะครับ สินค้าพวกนี้ก็จะส่งขึ้นรถไป แล้วก็เราก็จะมานับ เราก็จะมานับจำนวนสินค้าที่เหลือในสต็อกนะครับ ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะได้รู้ว่าการจัดส่ง พรุ่งนี้จะเพียงพอหรือเปล่า หรือว่ายังไงเราต้องมา สั่งช่างผลิตสินค้านะครับ โดยแต่ละวันงานก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วตอนเย็นเราก็จะมาเช็คออเดอร์ที่เข้ามาช่วงบ่ายๆนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการทำงานของผม เป็นงานเกี่ยวกับ ค้าขายออนไลน์ส่งสินค้าให้ลูกค้าครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ